คนที่จะสมัครงานในอนาคต คุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม หมดแล้วครับที่อดีต เวลาไปสมัครงาน คนสมัครงานก็จะดูว่าบริษัทไหนให้เงินเดือนสูงให้สวัสดิการดีมีคอมมิชชั่นหรือมีค่าล่วงเวลาอะไรเยอะแยะ ที่ผ่านมาคนเราจะเป็นคนพิจารณาว่า เราจะเลือกบริษัทไหนดี บริษัทไหนให้ค่าตอบแทนสูง เราก็เลือกบริษัทนั้น แต่อนาคตไม่ใช่แล้วครับ มันกลับกลายเป็นว่าบริษัทมีตัวเลือกเยอะแยะเลย เพราะวันนี้ตำแหน่งงานในประเทศไทยมันลดลง แต่ในขณะเดียวกันความต้องการงานเนี่ยมันมีมาก ผมพูดวันนี้ผมต้องการสื่ออะไรครับ อนาคตประเทศไทยจะเพิ่มตำแหน่งงานได้อย่างไร ถ้ายังอาศัยการทำธุรกิจแบบนี้ อาศัยกินบุญเก่า เช่น การท่องเที่ยว สินค้าเกษตร อิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ ไปไม่รอดแล้วครับ